สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะนักศึกษาฝึกประสบการณ์สาขาอังกฤษธุรกิจชั้นปีที่ สี่ เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวพวกเรานะคะจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าในการฝึกงานของเราเราทำอะไรกันบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
แดงนะครับ หนึ่งเอโคสี่อัลฟา หนึ่งสี่อัลฟาสี่บราโวหกชาลีแล้วก็หนึ่งเก้าชาลี
ก่อนที่เราจะเริ่ม flight ในแต่ละวันนะคะ พี่ๆจะมาบีบรายละเอียดขาเข้าและขาออก ก่อนที่เราจะไปเปิดเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ให้พี่ๆพร้อมที่จะเช็คอินให้กับผู้โดยสารค่ะ และหน้าที่หลังเคาน์เตอร์เปิดนะคะ ก็คือการไกด์ผู้โดยสารมาเช็คอินที่เคาน์เตอร์ค่ะ เช่นแบบนี้เลย
เชิญค่ะต่อแอร์เอเชียเช็คอินด้านนี้นะคะ
หน้าที่ที่เราได้ทำแต่ละวันนะคะ จะทำเหมือนกันแล้วก็บางวันสลับกันทำค่ะ ก็จะมีทั้งการไกด์ผู้โดยสารแล้วก็ตอบคำถามของผู้โดยสารนะคะ และอีกอย่างก็คือการเตรียมวีลแชร์ให้กับผู้โดยสารที่ต้องการใช้วีลแชร์ค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือนักศึกษาฝึกงานห้ามเข็นวีลแชร์ให้กับผู้โดยสารเด็ดขาดนะคะ อันนี้เป็นกฎของบริษัทค่ะ หลังจากที่เราได้รับแจ้งนะคะว่าเครื่องจะ landing แล้วนะคะ เราก็ทำการมาเตรียมร่มนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ให้กับพี่พนักงานค่ะ โดยร่มนะคะเราจะเตรียม สี่ จุดค่ะ นั่นก็คือ ประตูหน้าและประตูหลังของเครื่องบินค่ะ และประตูหน้าอาคารของผู้โดยสารขาเข้าและขาออก สอง จุดค่ะ ภายใน gate สิ่งที่เราต้องทำนะคะ นั่นก็คือการตั้งป้ายโซนค่ะ เพื่อที่จะรอเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะคะ ตามโซน หลังจากผู้โดยสารขาเข้าลงเครื่องหมดแล้ว เราก็จะปล่อยผู้โดยสารขาออกขึ้นเครื่องค่ะ เราก็จะไกด์ผู้โดยสารขึ้นตามโซน เริ่มจากโซนที่หนึ่ง โซนที่สอง และโซนที่สามค่ะ หลังจากที่ผู้โดยสารขึ้นเครื่องครบแล้วนะคะ เราก็ทำการเก็บร่มแล้วก็เก็บวีลแชร์ให้เข้าที่ค่ะ และหลังจากนั้นพี่ๆก็จะเริ่มเก็บอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เก็บบันไดหน้าหลังของเครื่องบินนะคะ เพราะว่าเครื่องบินพร้อมที่จะ take off แล้วค่ะ หลังจากที่เครื่องออกไปแล้วนะคะ เราก็จะเข้าออฟฟิศของสายการบินค่ะ เพื่อจัดทำเอกสารต่างๆ ซึ่งหน้าที่หลักๆที่เราจะต้องทำนะคะ นั่นก็คือการเขียนข้อมูลรายละเอียดของผู้โดยสารขาเข้าและขาออก เช่น flight ขาเข้าและขาออกมีผู้โดยสารเดินทางกี่คนไม่เดินทางกี่คนค่ะ และหลังจากที่เราจัดการเอกสารเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำการสแกนเอกสารเข้าไปใน flight mail ค่ะ หรือที่พี่พนักงานเขาเรียกกันว่าจัดทำ triple file ค่ะ และสิ่งสุดท้ายก่อนจะเสร็จ flight จริงๆนะคะ นั่นก็คือการไปลงข้อมูลที่สมุดของการท่าอากาศยานค่ะ สำหรับคลิปรีวิวการฝึกงานก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะ และในเรื่องของภาษานะคะ ถ้าถามว่าได้ใช้ไหมตอบเลยว่าค่ะได้ใช้นะคะ ที่จริงแล้วที่สนามบินเลยคือชาวต่างชาติคือเยอะมาก แต่ก็คงเป็นคำถามปกติ basic นะคะ เช่นร้านอาหารมีไหมมีตู้ เอ ที เอ็ม ไหมเช็คอินที่ไหน ในระยะเวลา หก เดือนที่โมฝึกงานที่นี่โมบอกเลยว่าโมมีความสุขแล้วก็สนุกมาก พี่ๆที่ทำงานก็สอนงานเข้าใจง่ายไม่ต้องมีอะไรกังวลเลยค่ะทุกคน สุดท้ายนี้โมฝากกด subscribe ให้ช่องโมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย